สวัสดีค่ะทุกคน Coach Cherry Inter นะคะ วันนี้ลี่จะมาสอนทุกคนเข้าประชุมด้วยแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ก็คือตัวนี้ เราต้องไปดาวน์โหลดมาจาก Play Store หรือว่า App Store นะคะ พิมพ์ Z O O M นะคะ จะขึ้น Zoom Cloud Meeting ดาวน์โหลดเลยนะคะ จากนั้นกดแตะเข้าไปค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรากดปุ่มสีฟ้า Join a Meeting นะคะ จากนั้นบรรทัดบน Meeting ไอ ดี นะคะ จะเป็นตัวเลข หลายๆตัวแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราเคยเข้าแล้วกดแค่ตัวเลขตัวแรกนะคะ มันจะโชว์ขึ้นมาแล้วก็แค่แตะเข้าไป บรรทัดที่สองตรงนี้ เราสามารถลบชื่อเก่านะคะ แล้วก็แก้ให้เป็นชื่อเราได้นะคะ จากนั้นกด Join ตัวสีฟ้านะคะ เขาจะให้เราใส่ Meeting Password เราก็ต้องไปขอมาจากคนที่เขาเปิดห้องนะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ จากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้ เราสามารถกดที่คำว่า Join without video เราไม่ต้องเปิดกล้องเนาะ จากนั้นก็จะเข้าไปสู่ตรงนี้ ตรงนี้แปลว่าเราจะต้องรอให้คนเปิดห้อง Zoom อนุมัติให้เราเข้าห้องนะคะ รอสักครู่ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เข้าไปปุ๊บเห็นไหมคะ แตะที่หน้าจอ มันจะมีสัญลักษณ์ด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ด้านล่างตรงนี้ กดแตะหน้าจอกันนะคะ แตะให้เขาขึ้นมาแบบนี้ เรากดแตะไปที่ Join Audio กดไปที่ Wi-Fi Cellular Data จากนั้น <laughs> รีบกดแตะปิดไมค์เห็นไหมคะ พอเรากดที่ Wi-Fi Cellular Data ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นเปลี่ยนมาสัญลักษณ์มาเป็นรูป ชัดไหม เปลี่ยนเป็นรูปตัวไมโครโฟนทันที เราต้องรีบแตะไมค์เราให้เป็นขีดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อ แตะไปที่หน้าจอนะคะ เปลี่ยนชื่อก็คือแตะที่รูปคน สมมติเราลืมเปลี่ยนชื่อตอนเข้ามา แตะที่รูปคน จากนั้นด้านบนค่ะ เห็นชื่อเราเห็นไหมคะ แตะที่ชื่อเรา กดที่คำว่า rename กดแตะเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อ จากนั้นกดโอเค แค่นี้เราก็จะได้ชื่อใหม่แล้วนะคะ กดลูกศรด้านล่างนี้ ย้อนออกไป กดที่จุดสามจุด เราจะเห็นคำว่าแชทนะคะ เราก็สามารถกดไปตรงนี้ แล้วก็พิมพ์แชท จากนั้นกด send นะคะ แล้วก็ close ตรงนี้ก็ได้ close ตรงนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ สามารถที่จะกดออกหลังจากที่เราจบประชุมแล้วเห็นไหมคะ กดแตะไปที่หน้าจอเพื่อให้เมนูมันขึ้นมา เมนูด้านล่างแล้วก็เมนูด้านบน จบการประชุมกดคำว่า leave นะคะ ตัวสีแดง เรากดคำว่า leave meeting ก็คือออกจากการประชุมนั่นเอง แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในการเข้าห้อง Zoom นะคะ สวัสดีค่ะ